กลุ่มคนตื่นธรรมไม่มีมานั่งลูบหัวกูจะเอากระโถนเนี่ยลูบกระบาลมึงให้ แต่ก็ไม่ควรผิดพลาดบ่อยๆนะการส่งของไม่ครบ มันไม่มีทางหรอกมึง ยังไงมันก็ไม่มีทาง วันหนึ่งขายกี่ออเดอร์ ถ้ามึงไม่อยากสั่งไม่ต้องสั่ง ไม่จำเป็นต้องสั่ง ไม่ต้องสั่ง มันเป็นเรื่องความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นได้กับทุกกิจการงานมึงไปดูพิมพ์ลี่พายขายยังมีความผิดพลาดในการส่งเลยเพราะมันปริมาณเยอะ ส่งผิดพลาดทำยังไงก็แค่แก้ไข มึงต้องยอมรับความจริงเรื่องนี้ไม่ใช่มาบอกว่าต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีที่ไหนร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มี ถ้ามึงจะเอา perfect ขนาดนั้นมึงไปเปิดบริษัทเอง และเดี๋ยวกูจะสั่งของมึงกูจะดูซิมึงจะส่งผิดพลาดไหม มึงหัดอยู่กับความจริงบ้าง ไม่ใช่อยู่กับความไม่ใช่อยู่กับทัศนคติตัวเองว่าทุกอย่างต้อง perfect ตามความต้องการของมึง ออเดอร์กูวันหนึ่งเกือบพันออเดอร์ มึงคิดว่ามันจะพลาดไหมออเดอร์หนึ่งบางทีสิบอย่างยี่สิบอย่าง คนจัดมีห้าคน บางวันออเดอร์สามร้อย สองร้อย ห้าร้อย ถ้ามันพลาดมึงก็แค่แจ้ง มันไม่ได้เสียหายอะไรนี่ก็แค่เคลมฟรีมึงจะหงุดหงิดอะไรนักหนาก็ไม่เข้าใจ จะหงุดหงิดทำไมแค่ของไม่ครบ กูไม่เข้าใจ ทำไมของไม่ครบก็แค่แจ้งร้านค้ามึงจะโกรธอะไรกันนะกูไม่เข้าใจโกรธทำไม อีนี่ไม่ใช่ไม่ใช่พูดปั่นนะมันพูดจริง อีเนี่ยมัน เอฟ ซี กูด้วยใส่เสื้อกูด้วย ลงคลิปวิดีโอกูด้วย แต่กลับไม่เข้าใจสัจธรรมความจริง ทุกที่ย่อมมีความผิดพลาด ไม่มีที่ไหนไม่มีความผิดพลาด เมื่อผิดพลาดก็แค่แก้ มึงก็แค่แจ้งเขาก็ส่งมาใหม่ มันจะเป็นอะไร ทำไมมึงไม่ยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริงจะไปโกรธเขาทำไมกูไม่เข้าใจจะไปหงุดหงิดกับการส่งของผิดไปเพื่ออะไร เพื่อ ต้องแดกเดี๋ยวนี้เหรอ รอมาได้ตั้งสามสี่วันต้องแดกเดี๋ยวนี้ไม่แดกไม่ได้ลิ้นมึงจะละลายคาคอเหรอ ลิ้นมึงจะละลายคาปากเหรอลิ้นมึงจะหายจากปากมึงไปเหรอถ้าไม่แดกตอนนี้เดี๋ยวนี้ และเลิกทำสันดานแบบนี้กันสักทีส่งของไม่ครบหงุดหงิด ส่งของผิดพลาดหงุดหงิดไม่พอใจด่าร้านค้า มึงหัดเห็นใจเขาบ้าง มึงไม่ได้เสียตังค์ เดี๋ยวของก็ส่งใหม่ได้ มึงจะหงุดหงิดทำไม จะไปสร้างอกุศลให้มันเกิดขึ้นในใจทำไมจะไปสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้ตัวเองทำไมกูไม่เข้าใจ มึงจะสร้างสันดานชั่วๆให้ตัวเองทำไมวะกูไม่เข้าใจ ผิดก็แก้ มึงเห็นใจคนอื่นไม่ได้เลยเหรอมึงมีเมตตาต่อคนอื่นไม่ได้เลยเหรอ ใช้สตินิดนึง เออแปลกจังเลยว่ะ มึงฟังธรรมจากกูตั้งเยอะแต่แยกแยะไม่ได้ ไม่ใช่กูไม่ยอมรับคำตำหนิ กูยอมรับคำตำหนิทุกคำตำหนิกูยอมรับได้หมดแหละแล้วกูก็แก้ไขไม่ใช่ไม่แก้ ทุกวันนี้กูก็พยายามแก้ไข จนโรงงานเนี่ยกูด่าโรงงานเนี่ยจนโรงงานขอยกเลิกกูไม่แพ็คสินค้าให้กูแล้ว มึงไม่มาดูปัญหาล่ะ มึงเอาแต่ตัวเองเป็นที่ตั้ง กูก็กำลังแก้ปัญหาอยู่ จนตอนเนี้ยกูต้องเสียเงินรีโนเวทบ้านที่ซื้อมาใหม่เนี่ยพ่อกูซื้อมากูต้องเสียเงินรีโนเวททำเป็นออฟฟิศกูต้องเสียอีกเป็นแสนอีกหลายแสนด้วย เพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะพัฒนาระบบการขนส่งจัดของให้ดีเนี่ยจัดของไม่ผิดพลาดเพื่อให้มันได้ประสิทธิภาพมากขึ้นกูจะมาคุมเอง สุดท้ายไม่ใช่กูไม่ทำหรือไม่ใช่พ่อค้าแม่ขายเขาไม่ทำ เขากำลังพยายามทำอยู่ แต่ปัญหามันก็ต้องแก้ไขไปผิดก็ต้องแก้ ไม่มีอะไรไม่พลาดโรงงานใหญ่แค่ไหนก็พลาด มันเป็นธรรมดา มึงยังพลาดเลย ถ้ามึงไม่อยากพลาดมีวิธีเดียวไม่ต้องซื้อ นั่นแหละเป็นวิธีเดียวในการป้องกันใจมึงเองไม่ให้เกิดความทุกข์ใจ จากการส่งของไม่ครบจากการส่งของผิดพลาดวิธีเดียวไม่ต้องซื้อ วิธีเดียวเลยถ้ามึงไม่ซื้อจะไม่มีปัญหาผิดพลาดแต่ถ้ามึงซื้อเมื่อไหร่ยังไงก็มีปัญหาผิดพลาด ไม่เจอจากร้านนี้ก็ไปเจอร้านนั้นไม่เจอร้านนั้นก็ไปเจอร้านนู้นไม่เจอร้านนู้นก็ไปเจอร้านนี้ ไม่เจอวันนี้ก็ไปเจอวันหน้า ไม่เจอเดือนนี้ก็ไปเจอเดือนต่อไปยังไงมึงก็ต้องเจอ กูถามจริงๆในชีวิตมึงไม่เคยมีสักครั้งเลยเหรอที่สั่งของแล้วไม่ส่งผิด ไม่มีกูบอกเลย ไม่มีทาง ตัวมึงเองยังพลาดเลยแต่มึงบอกคนอื่นพลาดไม่ได้ไม่ควรพลาดบ่อยๆมึงพลาดกี่ครั้งในชีวิต มึงทำงานในบริษัทมึงผิดกี่ครั้งแล้วเจ้านายด่ามึงกี่ทีแล้วผัวมึงด่ามึงกี่ทีแล้ว โคตรเง่าสักหลาดเตือนมึงกี่ครั้งแล้วเพื่อนฝูงด่ามึงเตือนมึงกี่ครั้งแล้วมึงก็ยังพลาดเรื่องเดิมๆ ตัวมึงเองยังทำให้สมบูรณ์แบบไม่ได้มึงจะไปเที่ยวละลานชาวบ้านให้สมบูรณ์แบบ ตัวมึงพลาดกี่ครั้งทำบริษัทเสียหายกี่หน ทำเจ้านายด่ามึงกี่ทีเขาต้องแก้ไขปัญหาเพื่อมึงกี่หน มึงยังทำไม่ได้ แต่อย่ามาเที่ยวไปแถวบ้านว่าต้องสมบูรณ์แบบต้องสมบูรณ์แบบ สันดาน ลบคลิปกูออกจากช่องมึงเถอะ ปิดช่องมึงซะไปลงอย่างอื่นอย่ามาลงกูเลย ลงกูไปก็ไม่ได้นำพาให้ชีวิตมึงดีขึ้น ไม่เคยคิดจะแก้ไขตัวเองคิดแต่แก้ไขชาวบ้านลบวิดีโอกูในช่องมึงออกให้หมด เลิกทำคอนเทนต์กู เลิกให้หมด ชีวิตมึงจะได้ไม่ทุกข์เพราะกู ไปซะ ไปหาอาจารย์คนอื่น ไปหาคนติดตามอื่นไปหาคนสอนธรรมะอื่นกูไล่มึง เพราะกูสอนมึงไม่ได้สอนแล้วไม่จำ ไปซะ มึงกล้าขนาดสอนกู กูเป็นอาจารย์มึงไม่ได้แล้ว มึงต้องไปเป็นอาจารย์ตัวมึงเองหรือมึงต้องไปหาอาจารย์ใหม่ กูไม่ดีพอสำหรับมึงแล้ว กูแนะนำลบคลิปออกแล้วไปทำคอนเทนต์อื่นอย่ามาทำคอนเทนต์กู เสียเวลา เพราะมึงทำคอนเทนต์สอนชาวบ้าน แต่ไม่เคยเอาคอนเทนต์สอนสันดานตัวเอง ไปลงคอนเทนต์เพราะหวังอยากให้คนอื่นได้ยินได้ฟัง จะได้แก้ไขชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมแต่ตัวมึงเองลงคอนเทนต์แท้ๆแต่กลับแก้ไขตัวเองไม่ได้ เลิกลง เสียเวลา มึงจะดีกับกูแค่ไหนกูก็ด่า ถ้ามึงทำผิดกูด่าหมด กูไม่สนใจ เพราะกูเตือนมึงด้วยความเจตนาดีแต่ถ้ามึงจะรับฟัง มึงย่อมเกิดประโยชน์ต่อตัวเองไปปรับปรุงตัวเองซะ กลับไปพิจารณาตัวเองว่าสิ่งที่กูพูดมันจริงไหม ถ้าไม่จริงยอมรับไม่ได้ใส่หัวกระบาลออกไป ถ้าเป็นเรื่องจริงยอมรับซะแก้ไขตัวเองซึ่งถ้ายอมรับไม่ได้เสื้อที่มึงมีถอดแล้วเผาทิ้งเอาไปทำผ้าเช็ดตีนก็ได้ ทำซะ แล้วกูขอให้ทำด้วย ถอดเสื้อที่มึงมีทุกตัวทำผ้าเช็ดตีนซะ เอาให้หมาห่มก็ได้เผาทิ้งก็ได้อย่ามีเลยเสียเวลา กูสอนไม่ได้ แต่ถ้ามึงยอมรับได้เปลี่ยนแปลงตัวเองได้มึงจะอยู่ได้ แล้วปรับปรุงตัวเองซะ ถ้าเก่งกาจขนาดสอนกูไม่ต้องอยู่หรอกที่นี่ไปซะมึงเก่งกว่ากูแล้ว สำนักนี้ต้อนรับมึงไม่ได้เพราะมึงเก่งเกินอาจารย์ อ่ะ พูดหน่อย วันเสาร์ที่สองสิงหา เสาร์ที่สองสิงหา กูจะจัดภาคปฏิบัติคนตื่นธรรมครั้งสุดท้าย ของกูแล้วกูจะไม่จัดอีกแล้ว เสาร์ที่สองสิงหาหอประชุมหมอเสงกูจะจัดครั้งสุดท้ายแล้วไม่จัดอีกแล้ว เสาร์ที่สองสิงหาเจ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสองใครว่างมามาใครไม่เคยมามาเพราะนี่คือครั้งสุดท้ายที่กูจะทำแล้ว ปกติกูจัดเดือนหนึ่ง สองพัน คน สี่พัน คน ครั้งนี้จะจัดครั้งสุดท้ายกูจัดมาสิบเดือนเก้าเดือนเต็มครั้งนี้จะเป็นเดือนที่สิบเดือนสุดท้าย ใครต้องการมาลงทะเบียนที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ ใครต้องการมาลงทะเบียนที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ A วงกลม S A T U A วงกลม S A T U ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุครั้งนี้จะเป็นตำนาน จะจัดครั้งเดียวครั้งสุดท้ายโดยกูนิมนต์หลวงพ่ออินทวาย เจ้าว่าวัดป่านาคำน้อยอุดรธานีมาในงานปฏิบัติครั้งนี้เพื่อสอนธรรม และท่านเมตตามาบิณฑบาตให้ด้วย รวมพระทั้งหมดเก้ารูปเป็นพระจากวัดป่านาคำน้อยพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและเมตตาฉันอาหารในหอประชุมต่อหน้าพวกเราเลยในวันนั้น ใครต้องการมาให้ลงทะเบียนที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ A วงกลม S A T U และเราจัดตั้งกองผ้าป่าด้วย จัดตั้งกองผ้าป่าด้วย เพื่อถวายแก่วัดป่านาคำน้อยในครั้งนี้ทำประโยชน์เพื่อวัดวาอารามศาสนาสืบต่อไป ใครต้องการร่วมบุญกองผ้าป่าคนตื่นธรรมในครั้งนี้ก็ร่วมบุญได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ A วงกลม S A T U ทุกอย่างฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใครจะร่วมบุญร่วมบุญตามนั้นเลย ทุกยอดทุกบาททุกสตางค์โอนตรงเข้าวัด ไม่มีหักอะไรเลยโอนเพียงครั้งเดียวเข้าวัดโดยตรง ใครต้องการร่วมบุญร่วมบุญได้เลย เข้าไปแล้วกดหมายเลขสามจะมีเลขที่บัญชีเด้งขึ้นมาให้ ทุกยอดจะชี้แจงตรงไปตรงมาที่เพจ Facebook คนตื่นธรรม ไม่มีนอกไม่มีใน ปัจจุบันยอดผ้าป่าเราที่จะจัดที่จะถวายวันที่สองสิงหา ยอดผ้าป่าที่เราจะจัดปฏิบัติธรรมวันที่สองสิงหา ยอดผ้าป่ายอดล่าสุด อ้าวกูเปิดไม่ได้ต้องสแกนหน้าก่อน อ๋อก็สแกนได้สิสแกนหน้ากูเองทำไมจะสแกนไม่ได้ เอากูสแกนก่อน เปลี่ยนภาพพื้นหลังแล้วทำไมกูต้องเปลี่ยนล่ะ สันดานเรื่องเยอะเหลือเกิน จะต้องพยักหน้าพยักหลังจะต้องกระพริบตา หน้ากูก็มีแค่เนี้ย สันดาน ยอดล่าสุดของผ้าป่าที่เราจะถวายวันเสาร์ที่สองสิงหา สามล้าน หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ดบาทสามสิบเจ็ดสตางค์ ยอดผ้าป่าวันเสาร์ที่สองสิงหายอดล่าสุดสามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ดบาทสามสิบเจ็ดสตางค์ อนุโมทนาสาธุกับทุกคนด้วยยังร่วมบุญได้เรื่อยๆจนกว่าจะถึงวันที่สองสิงหา ใครจะมาลงทะเบียนนะ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ A วงกลม S A T U ใครจะร่วมบุญก็ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ A วงกลม S A T U เพราะฉะนั้นใครจะมาต้องลงทะเบียนนะเพราะอาจารย์ต้องจัดเตรียมอาหารและใครจะใส่บาตรเตรียมอาหารมาเองเลยเป็นอาหารที่ฉันได้เลยกินได้เลยแต่ขอเวลาใส่บาตรถ้าเป็นแกงไม่ให้ใส่เพราะเวลาเทอาหารจากบาตรมันจะแตกมันจะเลอะเทอะเละเทะไปหมดให้เอาแกงไปลองไปกองรวมที่กองกลางเดี๋ยววันนั้นจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งเออ เพราะฉะนั้นเตรียมอาหารที่กินได้เลยมาไม่ใช่ตักบาตรอาหารแห้งนะตักบาตรอาหารจริงเพราะท่านจะตักลงบาตรฉันอาหารในบาตรวันนั้นเลยและเราก็จะเอาอาหารนั้นมาลำเลียงในโต๊ะแล้วทุกคนก็จะกินอาหารในโต๊ะนั้นเลย โอเคนะ ไม่ต้องเตรียมภาชนะอะไรเตรียมภาชนะใส่อาหารของตัวเองได้แต่เรามีจานมีจานรับรองทุกอย่างมีภาชนะมีจานมีช้อนให้กินหมดไม่ต้องกังวลสามารถตักอาหารได้เลยจากโต๊ะเอาตัวมาตัวเปล่าจะเอาของใส่บาตรมาอย่างเดียวก็ได้มีจานให้ มีจานให้ ใครลงทะเบียนลงทะเบียนได้เลยนี่เป็นครั้งสุดท้ายที่อาจารย์จะจัดแล้ว คนตื่นธรรมภาคปฏิบัติ ครั้งสุดท้ายแล้วที่อาจารย์จะจัดเพราะฉะนั้นใครไม่เคยมามาซักใครเคยมาตลอดมาตลอดก็มาด้วยครั้งนี้ใครเคยมานานแล้วไม่ได้มานานแล้วรีบมาครั้งนี้ อาอาจารย์จะขายของแล้วสองทุ่มแล้ว ทุกคนเตรียมตัวจ้า ทุกคนเตรียมตัวจ้า